เดี๋ยวเฮาได้ไปดูถ้ำไปเนอะ มาชั้น 2
อย่างเนาะ ไอเดียแกไปสมชายอะ ตอนสมัยจะมีมันจะมาว่าไอ้ไหน
อ๋อ อันตะเป๊กว่าปออันไออ่อนนั่นน่ะ
เออ มานี่ตลอดนะ
อ๋อ มันเคยบอกว่าใช่ว่าไอ้สังพระครูมันสนิทกันอยู่
นี่ไปเหนือ อ๋อ นี่ ใช่แล้วนี่
อันนี้สร้างเสร็จประมาณ 90% นะครับ
90%
90%
อ๋อ
ตกมาทำไมเนี่ย ฮะ จะไปบุญโยมตกมาทำไมเนี่ย
ฝนตกมาพอ
อ๋อ
ไหลเหรอ
เชิญเลย เข้าไปเที่ยวในถ้ำได้
ครับ
มีถ้ำ
จากไหนไปก่อนครับ ไปไหน ไปตรงไหนก่อน
เข้าถ้ำเลย เดิน
ตรงนี้แหละครับ มุมนี้เนาะ เนี่ย ครูบาแสงหล้า
ไปดู นี่ถ้าเดือน 1 กรา วันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ย ครูบาปอจะมาใส่ใจมัน
อ๋อ อ๋อ นี่
ใส่ลูกแก้ว น่าจะใส่ลูกแก้วครับ
อ๋อ
แล้วหลังจากจัดงานวันเกิดครูบาปอ แล้วก็ครูบาปอจะเดินทางมาวัดพระธาตุดอยเวา
ถ้ำเศรษฐีทันใจสมปรารถนา
ใส่ลูกแก้ว
เปิ้นว่าอย่างว่าครูบาออกถ้ำแล้ววันพุธวันนี้เขาไปมาที่มั่นกำหนึ่ง
ที่ไม่ อันนี้จะเป็นหอระฆัง อันนี้เป็นหอระฆัง
หอระฆังเหมือนกัน
อันไหนหอระฆัง
ขอพรพญานาคก็มาตีระฆัง
ตรงไหน
อันนี้จะเป็นระฆังห้อย
อ๋อ ระฆังยังไม่มา
ยัง ยัง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ยังงามขนาดนี้
กำลังรออยู่
อันที่ห้อยระฆัง
แล้วตรงกลางนี่จะเป็นศิวลีหรือว่าอย่างไร
ตรงกลางเป็นพระเจ้าตอง
เอามาดูถ้ำนะ มาดูถ้ำ
ลงไป
อ๋อ โอ้ นี่ ทำเป็นแบบเกล็ดเนาะ เกล็ดทอง แบบเกล็ดทองไว้อยู่เลยอะ หนึ่ง สอง อ๋อ
อันนี้ใช้เวลาติดเพชรประมาณ 3 ถึง 4-5 วัน
อันไหน
ในถ้ำ ติดเพชร ติดอันตกแต่ง
ตกแต่งนี่กะ นาคมันนี่เหรอ
ถ้ามีแต่ละตระกูลกันนะ จะเป็น
อันนี้มีเก้าตระกูลอยู่นี่
อ๋อ นาคนี่เนาะ นาคเก้าตระกูลเนาะ โอ้ นี่เฮาถ่ายเอาสีนะ สีนี่ เศียรนี่สอง
อนันตนาคราช
อ๋อ นี่จื่อมันไว้เนาะ อ๋อ สาธุ เดี๋ยวแล้ว น้ำย้อยมีอยู่ นี่
ถ้าฝนตกมันก็จะเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ย
อ๋อ มาแล้ว
อันนี้ไง ที่ไปสร้างนาคที่หน้าวัดเขาสองตัวน่ะ
ฮะ
เป็นก็เดียวกันครับ
สององค์ตั้งนานนี่เป็นอีกคนหนึ่ง
มันไม่บอกเราเลยอะ มันมาสร้างตรงนี้
อันนี้มันน่า ถ้ามีเจ้าภาพก็เดี๋ยวพระปางเปิดโลกนะ วาง
อ๋อ
ตามจุด
โอ้โห
เจ้าภาพเนาะ อ๋อ มีเจ้าภาพ อ๋อ
ยังไง ยังไง
ราคาก็องค์หนึ่งเนาะ ธัมโมสังโฆ
1 ล้านนะ 1,900,000 เนาะ
มันก็จิ๊บๆ ไปทำไป ต่อไม่มีนะ
มีหมดแล้วกัน
ทำไปลูกแก้ว
อ๋อ
ลูกแก้วที่ไหนครับ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
อันนี้ขึ้นไปรูป
ขึ้นไปรูป
มีความเชื่อความที่ไหน
อ๋อ พญานาคไปอยู่เมืองลาเนอะ ก็อยู่ในถ้ำ ก็อยู่ในถ้ำเมืองลาเนอะ
ครูบา บางครูบาก็ได้ขึ้นยังไง
ครูบาทำพิธีได้นี่ หรือว่าตั้งด้านหน้านี่
ใช่ อันเขาไว้แถวใส่เสีย
อ๋อ อันนั้นเขาจะมีอันไดขึ้นนะ เรียกว่าเอาปูนมา
โกงอะเนาะ อ๋อ แล้วอันนี้มันหนักอะ
หนักอยู่นะ
หนักอยู่เนาะ
แต่ว่ามันเป็นโครงเหล็กแล้วปูน
สาบมาได้
ข้างล่างนี่เป็นโครงเหล็กอยู่มั้ง
เป็น
เนาะ เสานี่เป็นเหล็กอะเนาะ
ครับ เป็นเหล็กเนี่ย
เน้น เน้นมาเห็นเนี่ย
อ๋อ งาม
แล้วก็ แต่ว่ามา เปิ้นเห็นกี่วันไง
ก็เห็นครบตอนนี้กะ
เห็นตลอดนี่
ครับ
ต้องหาวัดอยู่นี่
หาแล้วนี่ก็ว่าเดี๋ยวนี้แกต้องไปเตรียมอังกฤษผมหน่อย เพราะว่าเขามารายงาน มันมายื่นเจ้าไปเนี่ย
ใช่ ใช่ เปิ้นยังขึ้นสอบอยู่เทอม 2 นี่
อันนี้ว่า
สวยงาม
มกราถึงมีนาครับ มกราถึงมีนาเนี่ยเขาเปิดคาบตลอด เริ่มสอนเต้นๆ ในหลังสง
ใช่ ใช่ อันนี้พี่สอนเทอม 1 อยู่ เทอม 2 นี่
อันนี้ตึกสร้าง
อันนี้มันน่าจะมีลิฟต์ครับ
ฮะ
ลิฟต์ขึ้น
อ๋อ
ลิฟต์ขึ้น
ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
อย่าง
อ๋อ
เนี่ย ทำเป็นวัดนางแล ก็เตียวไปวัดอัน พอดีว่าเตียวไปไว้วัดอันจำๆ มันอยู่หน้ามหาลัยกำเดียวอย่างนั้น โอ้ คนมาก แต่ว่าไว้ว่า เพราะว่า
อันนี้เป็นถ้ำพญานาควัดดอยเวาอันนั้น นี่ เปิ้นเฮ็ดมานี่เนี่ย นี่เป็นถ้ำ นาคอยู่ไปเหนือโน่น นาคอยู่ไปเหนือ นี่ตี้เฮ็ดถ้ำหมดเนี่ย เฮ็ดถ้ำไปเอา ปู่พญา อันนี้เป็นปู่พญา เปิ้นเฮ็ดนาคซ้อม